สวัสดีครับอยู่ผม NoteSecret นะครับก็นี่เลยครับฉากแปลกๆแบบนี้ก็คือเราได้ผ่านระดับยากมาแล้วนะครับผมก็ อ่าอันนี้เป็นทีมที่เพิ่งผ่านราชินีมาเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำทีมที่ไปตีวอลเดอร์มาก่อนนะครับผมซึ่ง ตอนแรกผมก็คิดว่าผมจะไม่อัดหรอกวอลเดอร์แต่คือ สำหรับผมวอลเดอร์แม่ง สนุกมากนะครับผมก็คือมันตีมันมากถึงวอลเดอร์จะไม่ได้มีแบบ mechanic อะไรพิเศษแค่มี skill บาง skill แต่ว่าก็อ่ะมาแนะนำให้เพื่อนๆ ดูหน่อยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าแบบไม่แนะนำนะอ่าก็ ครับผมไปไปดูตัวละครกันเลยดีกว่าครับผมตัวละครที่ใช้ ตีวอลเดอร์นะฮะ อ่ะตัวละครแรกครับแน่นอนครับเดโลนครับเหมือนเดิมทุกอย่างยกเว้นแหวนสีแดงนะตอนแรกเป็นแหวนน้ำเงินเพราะว่า พอผ่านด่านปุ๊บมันจะให้แหวนแดงมาอันหนึ่งนะครับอ่านี่ก็ ผ่านไป เหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมทุกอย่างศักยภาพประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะอัพขั้นสุดยอดแล้วได้หินมาแล้วเนี่ยผ่านด่านก็จะได้หินนี้มา โอเคครับผมแล้วก็ ตัวต่อไปครับ อ่ะคารินนั่นเองนะครับผม อุ้ยคารินอันนี้อ๋อโอเคใส่เซ็ตถูกแล้วไม่ค่อยคุ้นตานะเสื้อแดงผมเพิ่งได้มานะ จริงก็เป็นเสื้อฟ้าอยู่นะครับตอนตอนที่ผ่านวอลเดอร์โอเค คารินก็มาช่วยฮิวครับช่วยฮิวช่วยชุบชีวิตนะฮะมันต้องใช้จริงๆฮะ อืมแล้วก็เป็นแทงในบางจังหวะนะสำหรับวอลเดอร์นะเพราะว่าวอลเดอร์ชอบหันไปตีคารินนะฮะ อ่าแล้วก็ตัวละครครับอีกตัวหนึ่งตัวแท้งโคตรมหาอภิมหาปลัยแท้งนะฮะ อีวานของเรานั่นเองนะครับผม อีวานก็ ถึกๆเลยนี่ เอามาแท้งชัวร์ ส่วนอีกตัวที่ผมใช้ น้องเชนั่นเองนะครับตอนแรกผมลองใช้พวก สอง damage นะเป็นแบบว่าเป็นไอรีนเป็นลาเชลลองหมดแล้ว ไม่ไหว คือมันไม่ไหวตรงที่ อ่านอกจากทำ damage ได้ ไม่มากพอ มันยังตายไวอีกนะครับทั้งทั้ง ทั้งไอ้นี่เลยทั้งไอรีนทั้ง เอ่อทั้งไอรีนทั้งอะไรวะ ทั้งไอรีนทั้งลาเชลเลยนะครับ นั่นแหละก็เลยเอา เชนะครับผมมาช่วยคารินนะเออมาช่วยคารินอีก อีกแรงหนึ่งนะครับผมแล้วก็ แน่นอนครับเชมันมี passive กับ ultimate ที่โหดมากนะครับผม passive คือลด ultimate ศัตรูแต่มันไม่มีผลกับบอสหรอกแต่ว่าเพิ่ม ultimate เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตอนตีเนี่ยอันนี้สุดๆนะแล้วก็มาเพิ่มให้ทั้งทีมอีก หกสิบแปดจุดหก เปอร์เซ็นต์ เพราะว่า เราใส่เป็นเซตอเนกประสงค์นั่นเองนะครับผมเพราะว่า เซต heal อ่ะมันอยู่ที่ตัวหลักเราไงเออ เราก็เลย ไม่รู้จะใส่เซตอะไรนะครับผมก็ใส่เซตเพิ่ม level skill ครับเป็นเซตที่ผมผมชอบมากเลยนั่นแหละใส่ให้เชไปนะครับประดับเป็นประดับโจมตีของสไปซ์นะที่จริงจะเปลี่ยนประดับเป็นสาย heal ก็ได้ลด cooldown ก็ได้แต่ผมขี้เกียจมานั่งสับของนะครับก็เลยเอาอันนี้แหละ เปลี่ยนไปนะครับผมโอเคก็ อ่ะต่อไปก็ Mastery Mastery ก็แน่นอนครับห้า สิบห้า สามสิบห้านะครับเป็นป้องกันนะครับนอกนั้น ยี่สิบห้า ห้าสิบเลยแบบนี้เป็นโจมตีนะครับผมก็คือ damage เราตัวเดียวเนาะคือเดโลนนะก็เลยอ่ะ เอาเนี่ยแหละเอาเหมือนเดิมนะเล่นทุกอย่างเหมือนเดิมเลย ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวไป ดูกันฮะว่า ผ่านวอลเดอร์จะวุ่นวายขนาดไหนนะครับผม
Halt! This is the abode of the Queen.
อ่าอันนี้คือผมเพิ่งรี มานะรีเพิ่งแบบเพิ่งผ่านรอบจะจะผ่านรอบเมื่อกี้เลยรีมานะครับ
Leave at once. Wake up!
อัดคลิปไว้ โอเค
Silence! How dare you insult the Queen?
มาครับผมมาถึงก็อีวานแทงครับแน่นอนนะอีวานพุ่งไป
You'll be
แทงก่อนเลย อ่าแล้วเดโลนตีหลังครับผมส่วนฮิวยืนอยู่ข้างหลังสองตัว อ่าแน่นอนครับเราก็ต้อง เอาฮิวอ่ะออกจากกันไว้นะครับเพราะว่าวอลเดอร์จะมี skill ที่เอาไว้ลาก เนี่ยลากมาคืออยู่ข้างหน้าซึ่งถ้าโดนสองตัวเป็น เป็นเรื่องไม่ดีแน่ๆครับผมเราก็เลยให้โดนแค่ตัวเดียวพอนะ นี่ฮะเอาเดโลนหลบ damage หน่อย อันนี้ก็จะผ่านแบบดูยากๆหน่อยนะมันไม่ได้ผ่านง่ายๆนะครับมันอาจจะมีตายบ้างล้มลุกคุกคานบ้างฮะแต่มันไม่มี mechanic อะไรครับนอกจาก skill นี้ที่คอยต้องคอยหลบ เพราะว่าเกียร์ผมว่าเกียร์ผมมันมันก็พอจะผ่านได้นะแต่ว่าที่จริงเกียร์แนะนำมันสูงมากนะหนึ่งแสนหนึ่งแสนนี่หนึ่งแสนหนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันเออ โอเคฮะนี่ฮะเราก็ขับบังคับว่าผมก็ตอนแรกคิดอยู่จะเอาเอาเชฟไว้ไหนดีว่า นี่เอามาไว้ข้างหลังอีวานแล้วกันนะผม นี่ฮะโอ้โหดูอีวานเนี่ยจะเดี้ยงแล้วอ่ะกดสัตว์เลี้ยงฮิวซะหน่อย นี่ครับอีวานตั้งโล่อีวาน อีวานมันมีปัญหาเดียวนะครับคือมันชอบตั้งโล่ช้า พอมันตั้งโล่ช้าแล้ว แล้วแบบ บางทีมันตายไปก่อนแล้วอะแล้วค่อยมาตั้งโล่นะครับ มันไม่ทันไงบางทีแต่ถ้าถ้ามันตั้งโล่ทีนี่ก๊อตเลยเพราะมันเพิ่มเลือดด้วยไง อ่าเนี่ยเชเราก็จะเป็นเหยื่ออารมณ์ของวอลเดอร์นะครับนี่ก็ต้องมานั่งย้ายตัวฮะ <laughs> เดี๋ยวจะโดนนะนี่ย้ายฮะย้ายตัวแทงย้ายตัวคือย้ายไปเรื่อยๆครับผมอย่าอย่าไปไอ้นั่นมาแต่แค่ ให้หันหน้าออกจากกันก็พอเนี่ยอีวานตั้งโล่ฮะตั้งโล่ทีแบบสบายๆครับผม อ่า พูดพูดนู่นพูดนี่ไปแป๊บเดียวเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเห็นไหม อ่าโอเค อ่า นี่ แล้วก็เพิ่ม ulti อีกอ่ะ ulti ก็ ulti ไป เนี่ยสุดยอด ที่จริงถ้าใครเล่นเล่น ultimate แบบเล่นเองอ่ะก็สบายนะอันนี้หันไปตีคารินบ้างนะหลังจากที่ วิ่งหาน้องเชแล้วไม่ได้ผลนะ ก็วิ่งไปหาคารินบ้าง ก็ต้องมานั่งขยับคารินซะหน่อย ไงอีวานก็ตั้งโล่ครับไม่ยอมตายสักทีอ่ะทีนี้โลนเดโลนใกล้ตายแล้วผมก็ต้องมาดูอาการหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง ก็สลับตัวเรื่อยครับ active ตลอดเวลาตอนนี้ อันนี้ หลังๆเหมือนวอลเดอร์มันตีแรงอ่ะแต่จริงๆมันน่าจะเพราะว่า ฮิวไม่ทันมากกว่า นี่ครับก็ต้องเอาคารินมาหลบฮะโอ้คารินจะตายแล้วลบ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  ฮิวก่อนนี่ไง โอ้โหเนี่ยเกือบตายแล้วฮิวโหฮิวมาพันพอดีนะไม่งั้นร้องไห้นะ เนี่ยโอ้โหเดี๋ยวแล้วดูดิมันแบบมั่วไปหมดเลยตรงเนี้ย <laughs> คือผมจะเอาหลบก็หลบไม่ทันนะนี่ครับโอ้โหเจกับเดโลนโดนดึงอีกมันลงข้างล่างไปไม่ได้แล้วอะ โอ้ยหนีก่อนหนีก่อนจะวิ่งหนี สลับตัววิ่งหนีอ่ะอันนี้ก็คือแบบตัวไหนใกล้ตายก็วิ่งหนีอ่ะเนี่ยแล้วกดฮิวเองอ่ะ ฮิวไม่ทันฮิวไม่ทันจะตายหมดแล้วโอเคเนี่ย เหลือแสนเดียวครับ อ่าเนี่ยอีวานตายก็ชุบพอดีครับตายตอนท้ายพอดีนะโอ้โห นี่ครับก็ผ่านวอลเดอร์มานะฮะ ลองมาหลายทีแล้วถ้าไม่ใช้สองฮิวนี่ผมไม่ไหวจริงๆนะ มันไม่ทันอ่ะเออ คือถ้าไม่แท้งเราตายก่อน damage เราก็ตายไปก่อนเลยนะครับแล้ว skill แบบพวก ชุบพวกอะไรมันชุบไม่ทันอยู่แล้วนะเพราะว่ามันมันแบบมันนานนะครับกว่าจะนี่ได้นี่เรียบร้อยครับผ่านมาแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าวอลเดอร์ไม่ยากเท่าไหร่ สิ่งที่ยากกว่าวอลเดอร์คือ หนทางที่ผ่านมา <laughs> เออ แต่ก็ใช้เทคนิคที่ผมเคยพูดในคลิปแคทดอมอะได้นะครับว่า เราผ่านการเดินแบบนี้มาได้ยังไงนะครับก็คือ เลือกตัวเลือกอะไร อันนี้ผมไม่ไม่ไอ้นี่นะ ผมสู้ลิซาเดียไม่ได้นะทีมเนี้ยไอลิซาเดียน้อยเนี่ยเออผมต้องกลับไปเปลี่ยนตัวเป็น สอง damage ก่อนนะครับแล้วก็เอาเชออกเนี่ยไม่งั้นมันสู้ไม่ไหวนะครับ ตายนะครับแตกหมดนะ <laughs> เอออันนี้ก็เนี่ยเนี่ยคืออย่างนี้แหละแต่ดีนะที่ ที่เราผ่านวอลเดอร์แล้วนะครับมันก็ถึงจุด save พอดีไงเราก็สามารถกลับไปจัดทีมได้ดูลิซาเดียมันโหดจะตาย อ่าประมาณนี้แหละโอเคคร่าวๆนะครับผมเดี๋ยวไป สรุปนิดนึง โอเคครับผมก็เป็นยังไงฮะกับการ ตะลุยวอลเดอร์แบบ บ้านๆนะครับผมก็คือแบบ ตีเหรอตีวิ่งหนีตีก็วิ่งหนีอะไรแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็ใช้แผนนี้มา ตั้งแต่พัดมาแล้วนะเออแต่อันนี้คือเราต้องจัดเป็น position หน่อยคือต้องยืนให้มัน ยืนให้มันแบบสี่มุมเลยนะครับผมจะได้ปกป้องปกป้องแต่ละตัวได้ เพราะว่าถ้าวอลเดอร์วิ่งมาใช้ skill หมู่เนี่ย เวลาโดนรวบหมดทุกตัวเนี่ย มัน มันจะฮิวลำบากนะครับผม ถ้าสมมุติมีตัวใดตัวหนึ่งที่ตายไปหรือมันพากันตายเนี่ย มันจะแย่นะครับ ก็คือ ถ้าจะตายให้มันตายทีละตัวดีกว่าไอ้พวกที่ไม่มีสถานะเออแต่ถ้าพวกมีที่ที่พวกมีแบบสถานะผิดปกติ อันนั้นเราต้องดูแลตัวที่ ต้านสถานะผิดปกติเป็นพิเศษนะครับ แต่อันนี้คือมันไม่มีสถานะผิดปกติอะไรไง มีแค่ฮิวชุบอะไรเงี้ย ก็ดูแล ดูแลตัวฮิวเราซะหน่อยอะไรแบบนี้นะครับ ตัว damage กับตัวแท้งเรา มันสบายอยู่แล้ว ของมันเยอะอยู่แล้วนะครับ แต่ตัวฮิวเราเป็นตัวที่บาง เราก็ต้องดูแลมันเยอะๆนะครับผม โอเคก็ ประมาณนี้แหละครับ สำหรับวอลเดอร์นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวมาเจอกันกับ เอ่ออะไรนะลิซาเดียนะครับผม ราชินีลิซาเดียนะครับ วันนี้ก็ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ